วันนี้เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุม ทรงเปิดและทรงร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ซึ่งจัดโดยโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ครูผู้ปฏิบัติงานโครงการและผู้เกี่ยวข้องจากองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดี ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน นำไปพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานโครงการ เพื่อให้เยาวชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขตามพระราชประสงค์ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยผู้เข้าร่วมประชุมแบ่งเป็นคณะครูและผู้ปฏิบัติงานจากประเทศไทย ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คน และต่างประเทศอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนประกอบด้วย สาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศ ราชอาณาจักรภูฏาน ราชอาณาจักรกัมพูชา สาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มองโกเลีย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนอกจากนี้ยังมีผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆ และกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเข้าร่วมการประชุมด้วย ทั้งนี้ที่ประชุมได้รายงานความก้าวหน้าโครงการในหัวข้อต่างๆ และแนวปฏิบัติที่ดีในการพัฒนาเด็กและเยาวชนของทั้ง สิบเอ็ด ประเทศ อาทิ การแปรรูปและการถนอมอาหารจากราชอาณาจักรภูฏาน การจัดบริการสุขภาพของโรงเรียนจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย การจัดการศึกษาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ การทำเกษตรที่หลากหลายเพื่ออาหารกลางวันที่มีคุณภาพจากประเทศไทย และการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพจากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เพื่อมุ่งเน้นให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชน โดยเริ่มจากการพัฒนาทางด้านโภชนาการผ่านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน หลังจากนั้นได้ขยายการพัฒนาไปยังสุขภาพอนามัยการศึกษาการสหกรณ์รวมทั้งการฝึกให้เด็กและเยาวชนได้มีทักษะอาชีพ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ รวมทั้งการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นการพัฒนาแบบองค์รวมที่สมดุลทั้งด้านร่างกายสติปัญญาทักษะการทำงาน และมีเจตคติที่ดี ปัจจุบันมีโรงเรียนในประเทศไทยเข้าร่วมดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริกว่า แปดร้อย โรงเรียน ขณะเดียวกันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีโครงการความร่วมมือกับประเทศต่างๆอีกสิบประเทศมีโรงเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ และมีการดำเนินงานในลักษณะเดียวกับที่ทำในประเทศไทย และตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก่อให้เกิดปัญหาการพัฒนาเด็กและเยาวชนไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นยังส่งผลกระทบไปประเทศอื่นๆด้วยทำให้มีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนและวิธีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละประเทศดังนั้นการประชุมในครั้งนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แนวทางการพัฒนาเด็กและเยาวชนสำหรับกลุ่มประเทศในภูมิภาคให้เกิดประโยชน์และสามารถนำไปปรับใช้ในการพัฒนาเด็กและเยาวชนได้อย่างแท้จริง เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นองค์ประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีระเบียบวาระการประชุมเพื่อรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาเช่นการให้ทุนการศึกษารวม สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทุนแบ่งเป็นทุนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและทุนบัณฑิตคืนถิ่นในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านกิจกรรมทางวิชาการได้จัดพิมพ์พระราชนิพนธ์และหนังสือเก่าที่มีคุณค่าทางวิชาการรวมทั้งจัดจำหน่ายในรูปแบบดิจิทัลด้านการพัฒนาการศึกษาเช่นโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยดำเนินงานมานานกว่าสิบปีปัจจุบันมีเป้าหมายที่จะขยายผลไปยังระดับประถมวัยมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในโอกาสทรงสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาจารึกภาษาตะวันออกจากบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศิลปากรเพื่อให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนและนักศึกษาทุกระดับปัจจุบันได้ให้ทุนการศึกษาไปแล้วกว่า สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า ทุนเป็นเงินกว่า สี่ร้อยหกสิบสาม ล้านบาท